โอเคนะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยจดข้อควรจำไปว่าข้อควรจำของที่ครูเอามานำเสนอในวันนี้มีอยู่ 4 ข้อนะคะ ซึ่งล้วนแล้วเป็นกฎการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นเลยนักเรียนจดข้อที่ 1 ไปก่อน ข้อควรจำข้อที่1นะคะเอาจดลงไปก่อน วันนี้เราถือว่าเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำของเรา อะไรนะข้อหนึ่งนะคะ ผ่านไปจำได้เลยนะคะ Can you give me some example of the adjectives that have only one syllable? มีอะไรบ้าง เช่นคำที่ครูให้ไปตัวอย่างแน่นอนคำว่า chief มีอะไรอีก มีคำว่า อะไรคะ big อะไรเห็นไหมคะ ถ้าทำเป็นขั้นกว่าก็เป็นอะไรคะ เช่นคำว่า big คำว่า big พอทำเป็นขั้นกว่าก็เติม er ลงไปก็เป็น bigger เติม g เบิ้ล g ลงไปอีกตัวหนึ่งนะคะอ่ะ bigger ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นสูงสุดก็เป็น the biggest โอเคไหมคะพอคำเป็นขั้นสูงสุดก็ให้เติมจาก er ก็เป็น est แล้วก็เติม the ลงไปข้างหน้านะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อควรจำข้อที่ 2 นะคะ ข้อ2มาเลยนะคะคำ adjective ที่มี2พยางค์2พยางค์คล้ายๆกันนะคะ เมื่อทำเป็นขั้น comparative ให้เติม er ที่ท้ายคำหากทำเป็นขั้นสูงสุดให้เติม est ที่ท้ายคำเช่นกัน แต่มีตรงนี้ตรงหนึ่ง ยกตัวอย่างบางคำก็ไม่ใช้กฎข้อนี้นะคะคำบางคำนะคะคำบางคำที่เป็นสองพยางค์บางตัวก็เปลี่ยนรูปไปเลยบางตัวบางคำก็เปลี่ยนรูปไปเลยบางคำก็ ไม่เติม er แต่เติม more ข้างหน้านะคะเป็นคำซึ่งนักเรียนต้องไปท่องเอานะคะแต่ให้นี้ให้รู้กฎก่อนว่า คำที่มีสองพยางค์ไม่จำเป็นที่ต้องเติม er หรือ est ทุกคำ นะคะแต่ว่าถ้าเป็นพยางค์เดียวแน่นอนเป็นไงคะ เติม er และ est เกือบทุกคำ นะคะ ต่อไปทันไหมคะ ทันหรือไม่ แล้วต่อไปคำ adjective ที่มีมากกว่า2พยางค์ล่ะ ยาวๆ adjective ที่ยาวๆเลยนะคะนักเรียน เติมอะไรคะ ถ้าทำเป็นขั้น comparative ก็แค่เติม more ลงไปข้างหน้าจดข้อ2ให้เสร็จก่อนนะคะ ข้อ2เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อ3นะคะ ข้อ3เรามาเริ่มนะคะ ข้อ3คำ adjective ที่มีมากกว่า2พยางค์ เมื่อทำเป็น comparative ให้วางคำว่า more ไว้ตรงไหน หรือ less ไว้หน้าคำ adjective นั้นๆ more แปลว่า more มากกว่า less แปลว่า น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่า โอเคนะคะ less น้อยกว่า เช่น คำว่าอะไรบ้างที่ยาวๆเลย beautiful less beautiful than สวยน้อยกว่า ถ้า more beautiful than ก็เป็นสวยมากกว่านะคะ ต่อไป หากทำเป็นขั้นสูงสุดให้เติม the most ที่ อะไรคะ ที่หน้าคำ adjective เช่นกันนะคะ The most แปลว่า ที่สุด the most beautiful สวยที่สุด อย่างเงี้ย มาถึงขนาดนี้ ครบกฎหรือยังคะกฎที่ควรรู้หรือยังครบหรือยังคะ ยังมีอีกอันนึงที่แบบว่านักเรียนสงสัยกันเยอะ คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ เปลี่ยนรูปคำที่เปลี่ยนรูปนะคะ ก่อนจะถึงคำที่เปลี่ยนรูปเนี่ย เราจะมา มีอีกกฎหนึ่งก่อน ก่อนจะมาถึงเปลี่ยนรูปนะ เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นกฎข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 คำ adjective ที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน อะไรเอ่ย เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม แล้วจึงเปลี่ยนเป็นขั้นกว่า พอเปลี่ยน y เป็นขั้นกว่า เห็นไหมคะ หรือขั้นสูงสุด ยกตัวอย่างเช่น windy พอเปลี่ยนเป็นขั้นกว่าก็เป็นอะไรคะ windier เห็นไหมคะ windy dy ก็เปลี่ยนเป็น di แล้วก็เติม er เป็นขั้น กว่า ลมแรงกว่า เห็นไหมคะ แต่ถ้าเปลี่ยนคำว่า pretty คำว่า pretty แปลว่าอะไรคะ pretty แปลว่าอะไรเอ่ย น่ารัก สวย น่ารัก ถ้าสวยน่ารักที่สุดเลย เราก็ใช้คำว่าอะไรคะ pretty pretty อะไรคะ prettiest นะคะ เปลี่ยน ty เป็น ti นะคะ แล้วก็เติม est prettiest หรือ the prettiest นะคะ เอาละนะ พอได้ไปแล้วข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายอยู่ในหนังสือนักเรียนก็จะมีนะคะ ใครยังไม่มีหนังสือนักเรียนดูตามครูนะคะ ให้นักเรียนข้อ 4 ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน มี the ด้วยต้องใส่ the ลงไปด้วย เอาแล้วนะ ทีนี้ข้อ 5 มาดูนี่เลย มาดูในหนังสือของนักเรียนนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ มาดูนะคะ ข้อ 5 คำบางคำจะเปลี่ยนรูปไปเลย เปลี่ยนรูปไป เช่นคำว่า ดีเลวจะเปลี่ยนไปเลย นักเรียนมาดูนะคะ ข้อ 5 ตรงนี้เขาจะทำให้เป็น ให้แสดงเป็นกราฟให้นักเรียนดูเลย เห็นไหมคะ กราฟเนี่ยจะแสดงความสัมพันธ์ ว่าระหว่าง ดี แย่ ดี เลว อย่างเงี้ย มันต่างกันยังไง ดูนะคะ ถ้าดีธรรมดา เราใช้คำว่าอะไรคะ ดีธรรมดา good ดีธรรมดา เห็นไหมคะ จะมีเส้นแบ่งกลางความดีความเลวตรงนี้เห็นไหมคะ เส้นแบ่งระหว่างสวรรค์และนรก อันนี้สวรรค์ อันนี้นรก เห็นไหมคะ อันนี้ good พอดีขึ้นไปอีกหน่อยแล้วใช้คำว่า better เราใช้คำว่า gooder ไหม ไม่ ใครจะใช้ gooder ผิดระบบนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไม่ใช้การเติม er หรือ est จะเปลี่ยนรูปไปเลย good ก็เป็น better แต่ถ้าดีที่สุดใช้ the best เอาละถึงความดีขั้นสูงสุดแล้ว ความดีขั้นสูงสุดแล้ววืดลงมา ต่ำกว่าความดีคือ bad แย่มากๆนะคะ แย่ แย่ไปกว่านั้นก็เปลี่ยนรูปไปอีกเป็น worse นะคะ เป็น worse โอ้แย่สุดๆ the worst เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่านนักเรียนดูนะคะคำที่นักเรียนต้องจำในการเปลี่ยนรูปไป ดูจากกราฟเนี่ยนักเรียนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้เลย ดี ดีกว่า ดีที่สุด แย่ แย่กว่า แย่ที่สุดนะคะเนี่ยตรงนี้นักเรียนดูได้เลยเอาละนะ เป็นอันว่าจบกฎทั้ง 5 ข้อนะคะกฎทั้ง 5 ข้อได้แล้วทีนี้ทำไงกฎทั้ง 5 ข้อ